สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อ11ถึง12นะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าเมื่อถูกพระเจ้าทรงตักเตือนสั่งสอนในข้อ11 12ได้กล่าวไว้ว่าลูกเอ๋ยอย่าดูหมิ่นพระดำรัสสอนของพระยาเวห์อย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสเตือนของพระองค์เพราะพระยาเวห์ทรงเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรักดังบิดาตักเตือนบุตรที่เขาโปรดปราน ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงท่าทีในการที่จะรับคำเตือน3ประการด้วยกันครับอันที่1คืออย่าดูหมิ่นอันที่2อย่าเบื่อหน่ายอันที่3จะยิ่งรักพระองค์มากขึ้นเมื่อพระเจ้าเตือนสั่งสอนเราเนี่ยนะครับอันที่1ครับอย่าดูหมิ่นคำว่าดูหมิ่นในภาษาเดิมเนี่ยนะครับหมายถึงทำให้มันสาบสูญไป พระดำรัสของพระเจ้าเนี่ยเราจะทำให้มันสาบสูญไปก็เพราะเราไม่เห็นคุณค่า คำว่าพระดำรัสเนี่ยนะครับภาษาเดิมโมคาโมคาแปลว่าทำให้อยู่ในระเบียบทำให้ถูกต้องวินัยคำสั่งสอนตรวจสอบคำแนะนำตำหนิว่ากล่าวดังนั้นเองเนี่ยนะครับคำว่าพระดำรัสสอนไม่ใช่แค่สอนแต่อาจจะเป็นการตำหนิการว่ากล่าวคำแนะนำหรือเป็นการสร้างวินัยให้กับเราทำให้เราอยู่ในระเบียบซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะถูกให้ทำให้สาบสูญไปหรือดูหมิ่นเนี่ยนะครับเนื่องจากเราไม่เห็นคุณค่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่เห็นคุณค่าของคำสอนเขาก็จะทำเหมือนกับว่าคำสอนนั้นไร้ความสำคัญ เวลาที่เรามองดูคนแล้วก็ไม่เห็นหัวเขาเนี่ยนะครับมันเจ็บปวดมากครับและเป็นคำเดียวกันเมื่อเราเองดูหมิ่นคำสอนหมายถึงเราไม่เห็นคุณค่าของคำสอนเรามองไปที่ไหนครับความคิดของตัวเองความคิดของคนรอบข้างความคิดของใครก็ได้ที่ไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้าและนั่นเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าอย่างสุดๆเลยครับอันที่2ครับอย่าเบื่อหน่ายคำว่าเบื่อหน่ายที่นี้นะครับแปลว่าเกลียดชังทุกข์ยากเสียใจรังเกียจทำให้ระคายเคืองและเหน็ดเหนื่อยในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับหลายครั้งคำว่าเบื่อหน่ายเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่า เวลาที่เราถูก ตักเตือนสั่งสอนเราก็รู้สึกระคายเคืองแล้วก็เหน็ดเหนื่อยใจเสียใจรังเกียจ การที่เรามีท่าทีแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถจะไปถึงพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราได้ดังนั้นอย่าเบื่อนะครับเหมือนพ่อแม่นะครับเวลาเตือนลูกลูกก็เบื่อเบื่อใช่ไหมครับนะฮะผมก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารู้ได้ยังไงว่าเราบ่นหรือเราเตือนสอนบ่นจะพูดอย่างไม่มีจุดประสงค์ แต่การเตือนสอนจะมีจุดประสงค์แม้ว่าการเตือนสอนบางทีทำให้คนเบื่อแต่จำเป็นมากเพราะมันมีจุดประสงค์นะถ้าพูดเรื่อยเปื่อยนั่นคือบ่นไร้ประโยชน์ครับไม่ต้องทำสิ่งนั้น โยบบทที่5ข้อ17 18บอกว่าผู้ใดที่พระเจ้าทรงติเตือนก็เป็นสุขดังนั้นอย่าดูหมิ่นการตีสอนของผู้ทรงอิทธิฤทธิ์พระองค์ทรงทำให้บาดเจ็บและพระองค์ทรงพันบาดแผลโบยตีและพระองค์ทรงรักษาพระองค์ไม่ตีใครให้ตายหรอกครับประการที่3เมื่อพระองค์รักเราแบบนี้นะครับพยายามสอนเราทำให้เราอยู่ในระเบียบวินัยมากขึ้นแล้วก็ สอนเราให้มีท่าทีถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็ควรจะรักพระองค์มากขึ้นเพราะพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าทรงรักคนที่พระองค์ทรงตักเตือนดังนั้นเองนี่นะครับขอให้รักพระเจ้ามากขึ้นครับเพราะพระเจ้ารักเราไม่ต้องการให้เราพินาศจึงสอนและเตือนเรามีคนกล่าวบอกอย่างนี้นะว่าการตีสอนเป็นการยืนยันถึงความรักและความสนพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราการตีสอนเป็นหมายสำคัญว่าเรายังเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าตีสอนเราครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับที่เราทำผิดบางคนบอกว่าทุกวันเลยก็แปลว่าพระเจ้ารักมากแต่พระเจ้าไม่ตีสอนเราเลยมี2อย่างครับก็เพราะเราน่ารักอันที่2ก็คือพระเจ้าไม่รักเรานะครับก็ขอพระเจ้านำพาเรานะครับอย่าดูหมิ่นอย่าเบื่อหน่ายและให้รักพระองค์มากขึ้นเมื่อพระองค์ทรงตีสอนเราพระเจ้าพรครับ